สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะยำขนมจีนกับ โบโลน่าพริกนะคะ แล้วก็ตีนไก่ค่ะ ตีนไก่ที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเล็บมือนางไม่มีกระดูกค่ะ ตอนนี้ย่าพรก็เอาพริกขี้หนูคือพริกแดงจินดานะคะ มาซอยก่อนค่ะ เราก็จะยำขนมจีนนะคะ ด้วยพริกป่นกับพริกแดงจินดานะคะ เราก็ซอยพริกก่อน การยำขนมจีนนี่ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่นะคะ วันนี้ย่าพรก็ยำอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าบ้านย่าพรมีอะไรย่าพรก็จะใส่แบบนั้นค่ะ พอดีได้ไปซื้อโบโลน่าพริกมาจากเซเว่นนะคะ ร้านเซเว่นมาไว้ แล้วก็ไปซื้อตีนไก่ค่ะ เล็บมือนางนี่แหละ ที่ ร้านขายไก่มา วันนี้ย่าพรก็เลยเอามายำทำยำกับขนมจีนนะคะ เพื่อจะให้กินขนมจีนได้หลากหลายนะคะ ในการยำของเรา วันนี้ย่าพรก็เอาต้นหอมผักชีมาซอยค่ะ เราก็ซอยต้นหอมผักชีเอาไว้นะคะ แล้วก็เอาใส่ถ้วยไว้ค่ะ ใส่ถ้วยไว้ก่อน เสร็จแล้วย่าพรก็จะเอาถั่วฝักยาวมาซอยค่ะ จะเอาถั่วฝักยาวใส่ด้วยนะคะ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วแต่เราจะใส่นะคะ ใครชอบผักมากก็ใส่มากๆหน่อย ใครใช่พอดีพอดีก็ใส่พอดีนะคะ แล้วแต่คน ทำก็คนกินด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาผักกาดดองมาซอยนะคะ เราจะใส่ผักกาดดองด้วยค่ะ ผักกาดดองนี่ก็เลือกแต่ไส้มานะคะ ไม่ได้เอาใบมา เสร็จแล้วเราก็เอา โบโลน่า ที่ย่าพรลวกแล้วเนี่ยเอามาหั่นก่อนค่ะ เพราะยังไม่ได้หั่นเลย เอามาหั่นเป็นชิ้นๆก่อนนะคะ แล้วก็หยิบอ่างผสมมาค่ะ ก็จะใส่น้ำยำนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ เอาน้ำยำลงไปใส่ค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ หนึ่งทัพพี น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่พริกป่นนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ แล้วก็ใส่พริกขี้หนูซอยค่ะ แล้วเราก็เอาช้อนมาชิมนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่มะนาวนะคะ ชิมเฉยๆว่าเค็มหรือยัง รสเค็มได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเอามะนาวใส่หนึ่งลูกนะคะ เพราะว่ามะนาวลูกใหญ่ แล้วก็คนให้คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ก็ช้อนมาชิมก่อนนะคะ รสชาติได้เรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยแล้วค่ะ เราก็เอาขนมจีนใส่ลงไปคนนะคะ ขนมจีนน้อยไปหน่อยเดี๋ยวเอาเพิ่มอีกหน่อยค่ะ เสร็จเราก็เอาโบโลน่ากับตีนไก่มาใส่นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็ใส่ ผักกาดดองลงไปนะคะ แล้วเราก็คลุกเคล้า ให้เข้ากันนะคะ เอาช้อนมาชิมนะคะ ส้อมมาชิมค่ะ ว่ารสชาติเป็นไงบ้าง ใช้ได้ค่ะ เข้มข้น มีเค็มก็มีเปรี้ยวนะคะ ก็ใส่ต้นหอมผักชีค่ะ แล้วเราก็คลุกเคล้าต้นหอมผักชีนะคะ ให้เข้ากับขนมจีนที่เรายำไว้ เอาจานมาตักใส่ค่ะ ตักยำขนมจีนใส่จานนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะยำขนมจีน ตีนไก่กับโบโลน่านะคะพริก ของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ